สายการบินต่างๆ ในสหรัฐอเมริกาประกาศยกเลิกเที่ยวบินในวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมาไปแล้วกว่า 2,000 เที่ยวบินทั่วประเทศ และจะมีการยกเลิกเที่ยวบินล่วงหน้าในวันที่ 23 ธันวาคม 2565 อีกกว่า 1,000 เที่ยวบิน หลังจากพายุฤดูหนาวทำให้เกิดฝนกับหิมะตกและมีลมแรง และมีเที่ยวบินที่ต้องเปลี่ยนเส้นทางมากกว่า 5,300 เที่ยวบิน ทั้งนี้สนามบินในชิคาโกกับเดนเวอร์ เป็นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด เที่ยวบินขาเข้าและขาออกถูกยกเลิกประมาณ 25% โดยเฉพาะที่สนามบินโอแฮร์ที่มีอัตราเฉลี่ยช้าที่สุดอยู่ที่ 159 นาที เนื่องจากหิมะและน้ำแข็งเกาะ ท่ามกลางอุณหภูมิใกล้ถึงจุดเยือกแข็ง ขณะที่สำนักอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติสหรัฐอเมริกา แจ้งเตือนประชาชนในสหรัฐ ให้เตรียมเผชิญหน้ากับความหนาวเย็นที่สุดในช่วงเทศกาลคริสต์มาสในรอบ 40 ปีประมาณ 80% ของจำนวนประชากรในประเทศ และจะต้องพบกับอุณหภูมิเย็นจัดต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียส ซึ่งบางพื้นที่อาจมีอุณหภูมิต่ำกว่าลบ 45 องศาเซลเซียส ซึ่งสามารถเป็นอันตรายต่อผิวหนังได้